โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับผม ซีโซเกมมิ่งนั่นเองนะครับผมกับเกม Pokesaga นั่นเองนะครับผมนะโอเค แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ใน ไอ ดี ของผมนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมนะผมจะมารีวิว นี่เลยนะครับผมเซเลบีนะครับโปเกมอนที่ มือใหม่หลายๆคนควรมีนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถเปิดโล่ได้ฮิลเลือดได้เพิ่ม damage ได้นะครับผมหรือว่า พอที่จะเพิ่ม damage ให้กับทีม กี่เปอร์เซ็นต์วะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม Special Attack นะครับหรือว่าพลัง เอส พี ซี เอ ที เค นะครับผม เพิ่ม Special Attack และ Attack นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย เอ Special Attack เนี่ยจะเพิ่มไหมวะโอเคนะครับผมงั้นเราก็ไปลองดูกันเลยนะครับผมนะ ส่วนทีมที่ผมจะไปด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นตัว กระโปกกระโปกไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมเมเรต้านะครับ เป็นโปเกมอนที่ผมมองว่ามันเก่งนะ แต่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับที่ทำไมผมถึงไม่เล่นมันอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ ใจจริงก็อยากเล่นนะนะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะไม่อยากเล่นอ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับผมเอาเป็นว่าช่างมันนะครับผมนะผมจะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกัน ไม่ดีกว่าเอาเป็นทีมหลักเลยแล้วกัน นะครับผมนะเดี๋ยว จะมารีวิวนะครับผมนะขออนุญาตคุณ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลังเขาน้อยเกินไปนะครับถ้าเกิดเราอยากจะรีวิวจริงนะครับผมเราก็เอาพลังน้อยๆแล้วกันนะครับ นี่โอเคครับผม นี่นะครับพลังสองแสนเจ็ดนะครับส่วนพลังหลักของผมมันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับที่ทำให้ชนะง่ายหรือเปล่า โอเคนะครับผมขออนุญาตคุณซันนี่นะครับ ที เอ็น นะครับผมนะ โอเค ซึ่งเรานะครับผมแต่ก่อนก็เคยทำคลิปอยู่นะครับในช่องนี้นะครับผมนะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Pokesaga นั่นเองนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็น่าจะเลิกทำไปนานแล้วนะครับผม เพราะว่าไปเล่น Blox Fruits นะครับเลยไม่ได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวผมขอเล่นเองดีกว่า นะครับผมอ่าเมเรต้าผมเปิด skill ลด defense ไปนะครับผมเมเรต้านะครับสามารถลด defense ได้ด้วยนะครับผม ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ skill ลูกไฟไปครับผมเมเรต้าลด defense ไปเหมือนเดิมครับผมทำให้หลับด้วยนะครับมีโอกาสทำให้หลับนะครับผม แล้วก็เซเลบีครับผมเพิ่ม damage ไปนะครับผมไม่ลืมดูว่ะ นี่ตอนที่หลับในศัตรูจะเพิ่มเลือดนะครับผมหาก เรานะครับผมหากมันไม่ใช่ ultimate นะครับศัตรูจะเพิ่มเลือดนะครับ ผมว่าไม่น่าไหวอ่ะ นี่ต่อยซุยคุนไปเลยแล้วกัน โอเคผมตายหนึ่งครับผมทีมผม หลับแล้วเพิ่มเลือดซะ นี่เดี๋ยวเปิด skill นี้ไปครับผม เปิดตราไปนะครับผมตายิม ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าไม่ใช่เรียกว่าตายิมสิ หลับไปสองนะครับผมซุยคุนนะครับผม แล้วก็เปิด skill นะครับ ล้าง buff ไปนะครับผม ตอนที่เราเปิด skill ล้าง buff นะครับผมนะ เราจะมีโอกาสนะครับผม ที่จะเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ใช่โอกาส มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอ่ะ เราจะสามารถที่จะเวลาเราตีเนี่ย เราจะได้เด้งเลือดด้วยนะครับผมนะ พูดง่ายๆเลยนะ ส่วน ulti ของเซเลบีนะครับผม skill จะเป็นการฟื้นค่า เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของเลือดทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เลือดที่เหลืออยู่นะ ถ้าเลือดที่เหลืออยู่นี่มันก็จะน้อยเกินไปปะนะครับผมนะ แล้วก็ล้างสถานะทั้งหมดให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผม เปิดไปผมแล้วก็กางโล่หนึ่งชั้นด้วยนะครับ ซึ่งโล่นี้นะครับ เวลาถูกโจมตีนี่จะดูดซับความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือว่าเราจะไม่ถูกโจมตีในหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ หลังจากที่โล่หายก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับผม โอเค เปิดล้าง buff ไปครับผม เอ่อ เรียกว่าไง ล้างสถานะนะครับ เฮ้ย เอ้ย สวย สวยครับ สวย แบบนี้เข้าทางครับผม เปิด ulti ไปครับผม เมลต้า โอ้โห แต่ เห็นไหมครับ เมลต้านะครับ ผมจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมของเลือดทั้งหมด เช่นกันนะครับ จะลดเลือดศัตรูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศัตรูเนี่ย จะทำให้ศัตรูหลับลดเลือดศัตรูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าทำให้ศัตรูหลับแล้วตกอยู่ในสถานะฝันร้ายนั่นเอง และหลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ มันจะเด้งเลือดให้เขา โอเคครับผมก็ skill ของเมลต้านะครับ skill ที่ เอ่อ skill ธาตุปกตินะครับ จะปล่อย จะสร้างความเสียหายธาตุทั่วไปนะครับ Special Attack นะครับ แล้วก็จะใช้แล้วนะครับ จะสามารถเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำให้หลับต่อครับ นี่ครับผมเปิด buff นะครับ ตีไปครับผม เลือดไม่ขึ้น นี่ก็น่าจะเป็นสถานะของกวาง โอเคผมก็แพ้แล้วนะครับผมนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปลองทีมอื่นกันเลยแล้วกันนะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Pokesaga มานานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผู้ชมเนี่ยยังจะอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เราจะมาลองกับเอ่อพลังสองแสนนะครับผมเทสตามาอะไรสักอย่างนะ โอเคครับผม นะฮะ นี่เลยผมเราจะมาลองพลังสองแสนนะครับผมซุยคุณเขาได้เปิดก่อนนะ โอเคนะครับผมนะ ซึ่ง skill นี้นะครับจะสามารถล้างได้ทุกสถานะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะสถานะอะไรนะผมจำไม่ผิดอะมันล้างได้ด้วยอะ ยกเว้นสถานะของไอ้ม้านั่นน่ะนะครับผมนะ มันล้างได้แทบทุกสถานะเลยนะ แต่สถานะของยุงนี้จะต้องเป็น ulti หรือเปล่าค่อยล้างได้นะครับผม ไม่น่าใช่สถานะของยุงก็ล้างไม่ได้นะครับผม โอเคผมล้างสถานะไปนะครับ อันนี้จะสามารถล้างสถานะมึนงงนะครับผมแล้วก็ สถานะสตันสถานะ เอ่อแช่แข็งนะครับผมล้างสถานะไปครับผม โอเคผม แล้วก็เวลาที่เราโจมตีนะครับ เราก็จะเด้งเลือดนะครับผม กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละจะไม่ได้นะ เห็นไหมเด้งเลือดโคตรเยอะ ลดดำไม่ใช่ลดดิลดไม่ใช่ลดดำนี่ลด เอส พี ซี ศัตรูลงไปครับผม แล้วก็ดู Special Attack ของเรานะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกพัน นะครับผม นะเมลต้าอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมนะ เปิดปุ๊บ เปิดไปครับผม ตอนนี้อยู่ที่ เก้าพัน นะครับผมนะ เพิ่มขึ้นมาตั้ง สามพัน เลย ถือว่าแรงนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าเซเลบีนะครับผม และเวลาตีบอสโลกหรือบอสกิลเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้มันตีได้เยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าเอ่อเจ้านี่นะครับสามารถสร้างโล่ได้นะครับ เพราะว่าปกติบอสกิลนะครับผมจะ one shot เรานะครับ ulti ของบอสบอสเนี่ยจะ one shot เราแน่นอนนะครับผม เราตายแน่นอนนะถ้าเกิดโดน ulti ของบอสนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะกางโล่นะครับ ที่ดูดซับความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากบอสนั่นเอง แล้วก็ skill ของเจ้าเมโลต้านะครับ ผมจะลด จะทำให้ศัตรูตกในสถานะฝันร้ายลด มากสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่ามันไม่ได้ลด คือมันจะสุ่มลดอะครับ มากสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันไม่ได้ชัวร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ดูนะ เห็นไหมเนี่ย มันน่าจะไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะ มันจะสุ่มลดเอานะครับผม ส่วนเจ้าจูไคนี่คือต้องฆ่าให้ตายครับ โอเคนะครับผมเราก็จะไป ลองที่บอสให้ดูเลยแล้วกันนะครับ skill นี้ผมตีไปหมดหรือยังวะ อืม ไม่ไม่ไม่ อืมไหนวะไหนวะ โอเคผมเรียกเจ้าลิซาดอนมาเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผมก็จะเรียกมาดูเฉยๆนะไม่เป็นไรหรอก นะครับโอเคนะครับ กิวนะครับ มีสมาชิกจำนวน สามสิบเจ็ด คนนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าสองเก้า นั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่อยู่นะครับ สามารถมาเข้ากิลกับผมได้นะครับนะ กิลนี้นะครับผมมีการแจกรางวัลนะครับ มีการวอกิลนะครับ แจกเฉพาะคนที่วอนะครับ พวกต่อให้วอได้คะแนนน้อยนะครับ คุณก็ได้แน่นอนนะครับสำหรับของนะครับผม โอเคผมเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะตีบอสให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตามจริงแล้วนะครับบอสนี่มันสามารถ one shot เราได้นั่นเอง และเราไม่สามารถสร้างสถานะกับบอสได้เลยนั่นเองนะครับผม อ้าวชิบหายแล้วไงมาผิดทีมครับผม รอดูกันนะครับว่าเรานั้นจะได้ damage เท่าไหร่นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเมลตันเพิ่ม damage ต่อเนื่องเหรอ มันเพิ่มความเร็วต่อเนื่องเหรอ ไม่ ก็ไม่ แล้วมันจะตี skill เดิมทำไมวะเนี่ย เห็นไหม เราจะไม่สามารถสร้างสถานะอะไรให้แก่บอสได้เลยนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็เซเลบีเปิด buff ไปครับผม ไหมบอสไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย และกูก็ตาย นั่นไง เห็นไหมครับผม บอสมันก็จะ one shot เราไปนะครับผม โอเคนะครับผม ได้น้อยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ หกหมื่นนะครับ ปกติผมตีบอสตอนนี้ผมจะได้ที่ห้าแสนนะครับ ตีบอสเซคฟรอมอยู่ได้อยู่ที่ ประมาณ ผมตีบอสเซคคอมผมได้อยู่ที่ เออเท่าไหร่อ่ะ จะเรียกว่าเท่าไหร่วะ จะไม่ได้แล้ว ประมาณล้านกว่าครับ ล้านขึ้นแน่นอนนะครับ แน่นอนนะครับ คือเจ้าเซเลบีนี่มันก็ดีหลายๆอย่างเลยนะครับผมนะ โดยเฉพาะการตีบอสวุ่นวายนะครับ จะเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าเซเลบีนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาลง หอนะครับ ต่อเลยนะครับผม โดยผมจะใช้ทีมหลักนะครับ เอาทีมรองออกไปให้หมดเลย ทำไมลิซดอนกูสีนี้วะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เป็นไรครับผม ช่างมันนะครับผม คือตอนนี้นะครับผมคนในเซิร์ฟเนี่ยผมเริ่มจะสู้ใครไม่ได้แล้วนะครับผมนะ แต่ก่อนผมก็ไม่เคยติด top นะ ผมค้างอยู่อันดับที่ยี่สิบมานานหลายสิบปีแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้ไปตีใครเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้น กลัวแพ้ผม buff damage ไปครับผมเจ้าเซเลบีครับผม นี่ครับผมลิซดอนบินไปครับผมบินตายนะฮะ ลิซดอนเขาก็บินครับผมลิซดอนเราล้าง buff ไปนะครับผม ขยับเพิ่มนะครับ นี่ นั่นไงตายเลยเหรอลิซดอน โอ้โห ลิซดอนเราตายเลยนะครับผม ปกติลิซดอนเขาจะต้องบินก่อนนะครับ เราถึงจะไม่เสียเปรียบนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับการรีวิวเซเลบีนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวที่มือใหม่นี่ควรมีเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนะส่วนกิจกรรมวันนี้ก็ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องกี่ชิปวะเนี่ยเดี๋ยวขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือเท่าไหร่วะ กี่ร้อยนะ โลเกียดำสองร้อยชิปหรอ แล้วเราแลกได้สี่ร้อยหรอห้าร้อยโอ้ห้าพันนะครับ เฮ้ยมันต้องใช้ห้าพันชิปเพื่อแลกลูเกียดำมิวทูดำใช่ไหมเนี่ย โอ้ เก็บชิปดีไหมเนี่ย อืมจะเก็บชิปดีไหมนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่รู้จะพูดมากไปอีกทำไมนะครับผมนะ สำหรับกิจกรรมล็อกอินนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้บัตรจับนะครับก็สามารถมาล็อกอินเราได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องกิลก็อย่าลืมมาเข้ากันด้วยเด้อ โอเคผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม